เอานะครับวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูอาหารที่เหมาะกับคนที่รักสุขภาพยามค่ำคืน เวลาที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมีวิธีการสั่งอาหารที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นิดนึงพี่ครับเดี๋ยวเอาเกาเหลา
ค่ะค่ะ
เอาหมูชิ้นกับหมูตุ๋น
ได้ค่ะเกาเหลา
แล้วก็ไม่เอาเทียมเจียว
ได้ค่ะ
ขอถั่วงอก เพิ่มจานหนึ่งเลย ซื้อถั่วงอกเพิ่มจานหนึ่งเลย
ได้ ได้เอาลวกด้วยไหม
ลวกด้วย
ได้ค่ะ
สิบบาทก็ได้สิบบาทพี่โอเคครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ได้
หน้าตามันก็จะประมาณนี้
มันยังไงนะ
อืม
อ๋อ
นี่ก็เป็นอาหารที่ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบาย detail ให้ฟังนะครับว่าดียังไงนะครับถั่วงอกเนี่ยสาเหตุที่เราเวลาคนกินเกาเหลาเนี่ยเราก็ ทำให้คนกินเกาเหลา มีโอกาสที่จะลดความอ้วนดีกว่าคนที่กิน ก๋วยเตี๋ยว ด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือในถั่วงอกเนี่ย มันมาจากถั่วเขียวนะครับ ทีเนี้ยในถั่วเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีพวกแร่ธาตุสูงแล้วก็มีโปรตีน แต่เหนือกว่านั้นก็คือพอถั่วงอกเนี่ยมันงอกมาจากถั่วเขียวใช่ไหมครับมันจะมีสัดส่วนอาหารก็คืออ่ะมาดูนะครับ ใครไม่เชื่อนะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็ search ว่าถั่วงอกสารอาหาร เสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูกันดูพร้อมกันนะครับปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยนิดๆเลยนะ แคลอรี่จะมีอยู่ยี่สิบสองกิโลแคลอรี่นะครับไขมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะครับแล้วก็มีโซเดียมหกกรัมโพแทสเซียมนะ เจ็ดจุดเก้า แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต สองจุดหนึ่ง อัตราส่วนเทียบกับไฟเบอร์คือ หนึ่งจุดเก้า นั่นแปลว่า คาร์โบไฮเดรตเท่านี้ไฟเบอร์เท่านี้เลย ทีเนี้ย เก่งกว่านั้น โปรตีน สี่ กรัม อัตราส่วนโปรตีนเป็นสองเท่าของไฟเบอร์ เป็นสองเท่าของคาร์โบไฮเดรตแล้วไขมันมีอัตราส่วนหนึ่งส่วน เท่ากับว่าในสิบส่วนของสารอาหารน่ะถั่วงอกแม่งชนะโปรตีนไปแล้วเกือบ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรต สามสิบ ไขมันอีกสิบ เท่ากับที่เหลือคือไฟเบอร์ แล้วก็โพแทสเซียม วิตามินแร่ธาตุ สารอาหารที่อยู่ในถั่วงอกเนี่ยดีพอๆกับการกินพวกเต้าหู้โปรตีนเกษตร สายวีแกนไม่ควรพลาดนะ ถ้าเกิดใครที่ กำลังมองหา solution ดีๆที่แบบว่าโอ้ยอาหารสุขภาพราคาแพงมากเลยครับพี่อะไรเงี้ย ถูกถูกใครที่อยากกินแล้วให้มันสุขภาพดีนะ อย่าเอาถั่วงอกเทลงไป เพราะมันจะไปดูดน้ำซุปเข้ามาหมดนะครับ เราก็กินแบบ แบบมีความรู้อะนะ ก็คือ เอาใส่เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วกินเหมือนกับว่านี่คือข้าว มันคือข้าวนะ ที่มีโปรตีนไขมันไฟเบอร์ ไม่สันดีลองดู
เกลียดความแบบแทนข้าวจริงๆอะ
เกาเหลาไง
เออ ขอเป็นถั่วงอก
อืม ดีหน้าที่เราก็ตอนนี้ก็
หลังจากกินถั่วงอกเป็นไงต้องกินน้ำแค่ไหน ตอนแรกแค่ไหน
ตอนแรกหมดนี่เลย <laughs> เราเล่น แต่ต้องกินน้ำนะกินน้ำนะเพราะตอนคืนตดทั้งคืนนี่ก็คือไม่ใช่ความผิดแบงค์
เกลี้ยงถั่วงอกเกลี้ยง